อย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง จู จู จ๋าเปียกเปียแล้วนี่เร็ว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 
ไปไป ไปไปไป
แม่ดู
วันไป
พ่อจ๋าว่าโอ้ยปีนเข้าปีนออกเก่งด้วยนะ โอ้ย น้ำหนักตัวไม่ใช่ปัญหาของหมูจู อย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง นี่มาแล้วผลไม้มาแล้วลูกผลไม้มาแล้วผลไม้มาแล้วลูก จู จู ดู เข้าไปเลย
โอ้ย
เข้าไปเร็วพี่จูเร็ว
ไปเข้าไปเข้าไปไป
เร็ว
เข้าไปไป
พ่อจ๋าเปียกเปียแล้วนี่เร็ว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 
ไปไป ไปไปไป
แม่ดู
วันที่ถือไปเสียไป
พ่อจ๋าว่าเดี๋ยวโดนไม้เรียว
ไป
โอ้ย
ไอ้แต่อยู่แถวนี้นั่น
ไม้เรียวอยู่แถวนี้ด้วย
ไปไป
โอ้ย โอ้ยขี้ดื้อดิ
แม่ว่า
แม่ว่าอย่ากวนหนู หนูจะนอน
แม่ว่า
ดู
อุ้ย
แม่ว่าแกล้งจูทำไมเนี่ย
โอ้ยนะ
แม่ว่าแกล้งหนูทำไม ดู หนูจะนอนกับพี่บ๊อบ โอ้ยดูแม่วาแกล้งอีกละ แม่วาแกล้งหนูทำไมเนี่ย พี่บ๊อบของหนูคนเดียวดูค่ะ
โอ้ย นอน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 
เอ๊ะเร็วเอ๊ะ
น้ำหนักดูนี่กิโลนี่ หนักซ้ำเสา เลย เฮ้ย ไป แม่ว่ามากวนลูกอีกแล้วแม่ โอ้ย เอ๊ะ แม่ว่าเอาใส่เสาหรือว่าใส่ลูกเลย โอ้ยแม่ว่า แม่ว่า เอ้า โอ้ย ปวดลูกแล้วปวดลูกไปเลย ไปเลย ไป เออ นอนนอน นอน
เอเอเร็วเอเอพี่บ๊อบ
นอน
โอ้ยพี่บ๊อบ นั่งดีๆแล้ว หนูจะนอนพี่บ๊อบกล่อมหนูหน่อย
ไปข้างหน้า
หนูตัวโตแล้วหนูจะนอนทับพี่บ๊อบเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้วเอ๊ะ